หยุดถ่าย หยุดถ่าย วันนี้เรามาสาธิต วิธีการอัพเฟิร์มแวร์ของ EVO สอง เนี่ย ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเวลามันเวลาเราเปิดเน็ตแล้วมันต่อเข้าเครื่องเนี่ย มันจะเรียกเตือนขึ้นมาอยู่แล้ว เราปฏิเสธก็ได้ หรือเราจะอัพเลยก็ได้ แต่ขณะ ที่เรากำลังทำการบินอยู่ก็ไม่ควรไปอัพ เพราะนั้นทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนี่ย ถ้ามันผ่านไปแล้วเราก็เข้ามาที่เพจของ EVO เพื่อมา ดาวน์โหลด ไฟล์อัปเดตจะเป็นแบบนี้ ไฟล์อัปเดตจะเป็นแบบนี้ โดยปกติแล้วเราสามารถอัปโหลดผ่านจากอินเทอร์เน็ตก็ได้เพียงแต่ว่า มีหลายกรณีเหมือนกันที่ อัพเฟิร์มแวร์ผ่านอินเทอร์เน็ตแล้ว บางทีมันไม่เสถียรมันจะไม่สำเร็จ นี้เราก็เลย ดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้ใน SD card แล้ว SD card เราก็มาใส่ไว้ที่โดรนเนี่ย เพื่อทำการอัปโหลดผ่าน SD card ซึ่งมันจะ สำเร็จทุกครั้งไม่มีไม่มีปัญหา SD card จะอยู่ตรงนี้ อ่า โอ้ยกระเด็นเลย <laughs> อ่า SD card เนี่ยแถมมากับเครื่องอยู่แล้ว เราก็ เอา ไฟล์ที่ดาวน์โหลดจะเป็นนามสกุล bin นะ bin นะ แล้วก็ใส่เอาไว้ ใส่เอาไว้เรียบร้อย ใส่ในเครื่อง แล้วคราวนี้ก็มาเปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เปิดรีโมท เปิดเครื่องเปิดรีโมท อ่าขนาดเดี๋ยวมันมันกำลังจะขึ้น มันกำลังจะขึ้นที่หน้าจอด้านล่างเนี่ย นี่มันจะเป็น มันจะจัดการทำเองเลย ดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ให้เรียบร้อยเลย เราก็ตอนนี้เราก็รออย่างเดียวเลย กำลังดาวน์โหลดอยู่ ตอนนี้เป็นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเอ็ด ละ ช่วงหลังจะเริ่มช้าๆแล้ว แปดสิบสาม จุดนี้ก่อนก็ได้เลย อ่า อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย เมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วเขาบอกให้ Reboot อาร์ ซี เนี่ย กดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ปิด